สวัสดีค่ะพลอยสวย Ford Charoen Yontrakarn ลำปางค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ Ford Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ จอง Wildtrak วันนี้นะคะ เราแถมให้เลยค่ะ ชุดแต่ง Wide Body นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า FORD พร้อมกันชนหน้านะคะ และคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะพลอยแถมให้ในส่วนของ ล้อแม็กออฟโรดขอบ ยี่สิบ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจองรถยนต์ Ford Next-Gen Ranger Wildtrak นะคะ ติดต่อผ่านช่องทาง Inbox ผ่านเพจ Ford Charoen Yontrakarn ลำปาง หรือโทรที่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง ห้า เก้า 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 นะคะ หรือว่าสนใจอยากจะจองรถกับพลอยนะคะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ สอง แปด เซลล์พลอยยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ